เมื่อเรามีความทุกข์เกิดขึ้นมา มันก็ต้องมีสาเหตุ สาเหตุของความทุกข์ก็เกิดจากตัวเราเองทุกประการ ไม่ได้เกิดจากใคร สิ่งภายนอกจะเป็นวัตถุก็ตาม คนก็ตาม ไม่ใช่ปัญหาหรือตัวการสำคัญ ส่วนตัวการหรือว่าเจ้านายคือการกระทำของกายและใจของเราเอง ไม่ได้อยู่ไกลเลย แค่พลิกฝ่ามือ ถ้าใจเราวุ่นวายจะไปอยู่ที่ไหนมันก็ร้อน จะนอนที่ไหนมันก็กังวล แต่บางครั้งเราก็ต้องอาศัยที่สงบห่างไกลจากสิ่งรบกวน เพื่อหล่อเลี้ยงกายและใจเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูอาการของมันอย่างเงียบสงบ เมื่อเราดีใจก็ดูอาการของจิตที่แสดงออกมาเงียบๆอย่างสงบ พิจารณาให้เห็นว่าจิตใจเราจะอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้ เมื่อจิตใจเราสงบลงแล้ว เหมือนกับหลังเวลาโกรธ เรายังพูดออกมาได้เลยว่าเราทำไปได้ยังไง เมื่อเราพบสาเหตุของความทุกข์แล้ว จงแข็งใจเพื่อตัดปัญหานั้นเสีย อย่าให้จิตใจที่อ่อนแอเป็นนายของเรา นายเราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและมีเมตตา ถ้าเราวางใจแบบนี้จากทุกข์ที่สุดก็จะเป็นแค่ทุกข์ธรรมดา จากโกรธสิ่งภายนอกรอบกายหรือโกรธง่ายก็พลอยรู้ทัน จากโกรธคนนั้นคนนี้ก็จะสงสารและเห็นอกเห็นใจกัน ขอเจริญพร
Una noche, las estrellas brillando en el cielo.
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกำลังใจไร้พรมแดนสาธุ
De vidas.
Millones de luciérnagas.